Happy birthday to ดอน นี่มันอะไรกันอะ
ไผ่นี่ไผ่มาได้ยังไง ไหนไผ่บอกว่าไปทำงานไง
เก่ง ไผ่ไม่สามารถ แต่งงานกับเก่งได้แล้วนะ
ทำไมล่ะไผ่ เก่งทำผิดอะไร ไผ่อยากได้อะไรเก่งก็หาให้ไผ่มาได้ทุกอย่าง ทั้งเงิน ทั้งบ้าน ทั้งรถ ไผ่อยากจะจัดงานแต่งงานหรูแค่ไหนก็ได้ เก่งมีเงินให้ไผ่ได้เยอะแยะ ทำไม ไผ่ถึงแต่งงานกับเก่งไม่ได้ล่ะ
คือ ขอบคุณนะดอน ที่มาช่วยไผ่ทำงานในวันนี้ ดอน นี่ เราก็คบกันมาตั้ง6 ปีแล้วนะ เมื่อไหร่ ดอนจะมาขอไผ่แต่งงานสักทีอะ ดอนรู้ไหม ว่าการแต่งงานเนี่ย มันเป็นความฝันของไผ่เลยนะ
อืม ดอนก็อยากแต่งงานเหมือนกัน งั้นเอางี้ไหม วันเกิดดอนปีหน้าถ้าเรายังคบกันอยู่อ่ะ ดอนจะขอไผ่แต่งงาน
จริงหรือดอน ดอนพูดจริงๆนะ
อืม พูดจริงสิ งานตอนนี้ ดอนขอมั่นไผ่ไว้ก่อนแล้วกันนะ
ดอนมีแหวนเหรอ
มีสิ
Would you hold me if I told you we can just run away?
ตอนเนี้ย ไผ่มั่นกับดอนแล้วนะ ห้ามแอบนอกใจดอนไปหาผู้ชายคนอื่นล่ะ
ดอนก็เหมือนกันแหละ สวยไหม
ไผ่ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเศร้าเชียว
ดอน คือ ไผ่มีงานด่วนที่ต้องไปหาลูกค้า ไผ่คงจะอยู่ฉลองวันเกิดกับดอนไม่ได้แล้วนะ ไผ่ขอโทษนะ
อ้าวเหรอ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไว้เราค่อยฉลองวันเกิดกันวันหลังก็ได้นะ ดอนเองก็เหนื่อยๆจากงานเหมือนกัน ดอนก็อยากพักผ่อนเหมือนกันอะ
อืม ได้สิ ไผ่ขอตัวไปหาลูกค้าก่อนนะ คืนนี้ไผ่น่าจะกลับดึก ดอนกินข้าวก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอไผ่
อืมโอเค
ฉันแกล้งหลอกดอนว่าฉันน่ะไม่อยู่ ฉันตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ดอน ดอนเขาอะต้องดีใจแน่ๆเลยอะ นี่พวกแกรู้ไหม ว่าปีนี้ ฉันกับดอน เราสองคนตั้งใจ ที่จะแต่งงานกัน พวกแกสองคนเนี่ย ต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวฉันด้วยนะ เข้าใจไหม ไป เราเข้าไปเซอร์ไพรส์ดอนกันเถอะ Happy birthday to ดอน นี่มันอะไรกันอะ
ไผ่ นี่ไผ่มาได้ยังไง ไหนไผ่บอกว่าไปทำงานไง
ก็ไผ่ตั้งใจ ที่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดดอนไง ดอนทำแบบนี้ได้ยังไงอะ ดอนเอาอีป้าเนี่ย มามีอะไรกันในบ้านเราได้ยังไง ป้าก็เหมือนกันนะ แก่ขนาดนี้แล้วอะ จะไปแย่งผัวคนอื่นเขาอีก
หนูจ๊ะ ฉันอะ ไม่ได้แย่งผัวใครทั้งนั้นเลยนะ ดอนอะเขาเป็นฝ่ายเข้ามาหาฉันเอง เขาอะอยากได้ฉันเป็นเมีย
หมายความว่ายังไงดอน
คือ
ก็หมายความว่า ดอน เป็นคนเข้ามาหาฉันเอง ตอนเธอไม่อยู่เขาโทรให้ฉันมาหาเขาแล้วมาอยู่เขาในวันเกิดไง
ไม่จริงใช่ไหมดอน ดอนบอกไผ่มาสิ มันไม่จริงใช่ไหม ดอนแค่หลงผิด ดอนไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ป้าเนี่ย มันหลอกดอนใช่ไหมมันบังคับดอนใช่ไหม ดอนบอกไผ่มาสิ
นี่เธอเลิกเซาซีผู้ชายที่เขาไม่เอาเธอแล้วได้ไหม โง่หรือไง ดอนเขาพาฉันมามีอะไรกันถึงตรงนี้สมองเธอยังคิดไม่ได้ไงว่าดอนอ่ะเขาเลือกใคร
ดอน พูดอะไรสักอย่างสิ ดอนแค่หลงผิดใช่ไหม ดอนไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมดอนบอกไผ่มาสิ
ดอนตั้งใจอ่ะ ดอนตั้งใจพาพี่จันมาที่บ้านเรา แล้วดอนก็ตั้งใจมีอะไรกับพี่จันด้วย
เห็นไหมดอนอ่ะเขาชอบฉันเขานอกใจผู้หญิงจืดๆอย่างเธอ มาเอากับคนรวยๆสวยๆอย่างฉัน เธอรู้แล้วจะไปยืนโง่ตรงนี้ทำไมล่ะออกไปสิ อย่ามาเกะกะฉันกับดอนออกไป
ดอน ไหนดอนบอกว่า ปีนี้ เราจะแต่งงานด้วยกันไง ไผ่ขอถามดอนครั้งสุดท้ายนะ ระหว่างไผ่ กับไอ้ป้าเนี้ย ดอนจะเลือกใคร
ดอนเลือกพี่จัน เพราะพี่จันเขารวยเขามีเงินให้ดอนใช้ตลอดดอนไม่ต้องมาลำบากเหมือนตอนที่อยู่กับไผ่ไง
ดอนพูดแบบนี้ได้ยังไงอะพูดออกมาได้ยังไง ถ้าไม่มีป้าคนเนี้ย เรื่องทั้งหมดมันก็คงไม่เป็นแบบนี้
พอได้แล้ว เลิกเซาซีได้แล้วตอนเนี้ยดอนกับไผ่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ดอนจะย้ายไปอยู่กับพี่จัน เราเลิกกันเถอะ
ไป ไป
น้องดอนจ๊ะ เนี่ยเงินที่เราตกลงกันไว้ ว่าดอนกล้าเลิกกับเมียแล้วมาคบกับพี่จัน พี่จันอะเปย์ไม่อั้นเลยนะ
ขอบคุณมากครับพี่จัน
แล้วเรื่องรถที่น้องดอนอยากได้นะพรุ่งนี้ พี่จะพาไปซื้อ แต่ตอนนี้นะ เรามาต่อเรื่องของเราก่อนดีกว่านะไป
ครับ
ฮัลโหลเก่ง
ฮัลโหลไผ่ อะไรทำให้ไผ่โทรหาเก่งได้เนี่ย เก่งคิดถึงไผ่มากเลยนะ
เก่ง ไผ่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เก่งยังชอบไผ่ ยังอยากคบกับไผ่อยู่ไหม
ชอบสิ เก่งยังชอบไผ่ตลอด ถึงรู้ว่าไผ่เลือกดอนไม่ได้เลือกเก่ง แต่ความรู้สึกที่เก่งมีให้ไผ่ไม่เคยหายไปไหนเลยนะ
งั้น ถ้าไผ่อยากแต่งงานไผ่ในปีนี้ เก่งจะยอม แต่งงานกับไผ่อยู่ไหม
แต่งสิแต่ง เก่งรู้นะว่าความฝันของไผ่คือการแต่งงาน อะไรที่เป็นความสุขของไผ่ เก่งทำได้ทั้งนั้นแหละ ขอแค่ไผ่บอกเก่งมาก็พอ
ขอบคุณนะเก่ง ที่ผ่านมา ไผ่คงเลือกคนผิดไปอ่ะ ไผ่ขอโทษนะ งั้น เรามาลองคบกันดูไหม ไผ่เพิ่งคิดได้ว่า ถ้าตอนแรก ไผ่เลือกเก่ง ไผ่คงมีความสุขไปตั้งนานแล้ว
จริงนะ ได้สิ เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเก่งไปรับไผ่ไปกินข้าวนะ
ไผ่มีความสุขไหมที่ได้แต่งงานกับเก่ง
มีความสุขสิ ไผ่มีความสุขที่สุดเลยนะ ที่ไผ่ได้แต่งงาน เก่ง ไผ่ขอโทษนะ ไผ่ไม่สามารถหลอกตัวเองได้ ว่ามีความสุข ทุกครั้งที่ไผ่หลับตา ไผ่ยังนึกถึงดอน คิดถึงดอนตลอดเลย
ทั้งที่ไอ้ดอน มันทำร้ายไผ่ขนาดนั้น ไผ่ก็ยังจะรักมันอยู่อีกเหรอ
ไผ่รักดอน ไผ่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไผ่ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้จริงๆเก่ง ขอโทษนะ ไผ่แต่งกับเก่งไม่ได้จริงๆ
เก่งแล้วอิจฉาดอนมันจริงๆถึงดอนมันจะทำร้ายไผ่ยังไง ไผ่ก็ยังรักมัน ต่างจากเก่ง ที่ต่อให้เก่งทำดีกับไผ่แค่ไหน ไผ่ก็ไม่เคยรักเก่งเลย เก่งคง ไม่มีอะไรจะไปสู้ดอนมันได้แล้วล่ะ
ขอโทษนะเก่ง ขอบคุณ สำหรับทุกๆอย่าง ที่เก่งทำให้ไผ่นะ ไผ่ขอโทษ ที่ไผ่ประชดดอน จนทำให้เรื่องทั้งหมด มันกลายเป็นแบบนี้
ไผ่ ไผ่ เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม ดอนรู้ ที่ผ่านมาดอนพลาดเองดอนผิดเอง ดอนขอโทษนะไผ่
ทำไมดอนถึงกลับมาหาไผ่ล่ะ
ดอนรู้อะ ว่าไอ้แก่นั่นอะ เขาไม่ได้จริงใจกับดอนจริงอะ
พอเมียแกแกทิ้งแกก็จะกลับมาหาไผ่งั้นเหรอ โคตรทุเรศเลยว่ะไอ้ดอน
ยังไงไผ่เขารักฉันเขาก็ต้องให้อภัยฉันแล้วกลับมาหาฉันอยู่ดี ใช่ไหมไผ่
ไผ่ เก่งทำให้ไผ่ได้ทุกอย่างนะ เก่งไม่เคยทำให้ไผ่เสียใจแม้แต่ครั้งเดียว ไผ่อย่ากลับไปหามันนะ ไผ่ลองทบทวนเรื่องของเราอีกครั้งได้ไหม
ไผ่ ดอนคือคนที่ไผ่รักนะ ดอนรู้ว่าไผ่ยังรักดอน ดอนขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะไผ่
ไผ่อย่าไปฟังมันนะ ไผ่จำเรื่องที่มันทำให้ไผ่เสียใจได้ไหม ไผ่อย่าไปฟังมันนะ
ไผ่ยังรักดอน ไผ่ให้อภัยดอนได้ ดอนปรับตัวได้
คนหนึ่งก็แสนดี แต่ฉันก็ไม่ได้รัก กับอีกคนที่ฉันรักแทบตาย เขาก็ทำให้ฉันเจ็บ และเสียใจ ระหว่างคนที่ฉันรัก กับคนที่รักฉัน ฉันควรเลือกใครดี